ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำผมบันนะคะ จะมาม้วนผมบันให้ดูกันนะคะ จากที่มีคนขอมานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เคล็ดลับการทำบันให้สวย แล้วก็ได้รูปนะคะ ก็คืออย่าสระผม ทำผมให้เหนียวที่สุด ก็คือถ้ารู้ว่าวันนี้เราจะทำบันใช่ไหมคะ เมื่อวานตอนกลางคืนก็อย่าสระผมนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาไม่ต้องหวี ให้ผมมันอย่างเงี้ยเซอร์ๆเหนียวๆนะคะ มันจะทำบัน มันจะจับบันได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็อยู่ตัวกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใช้หนังยางแบบนี้ แค่นี้นะคะ แล้วก็ รวบเขาขึ้นมา รวบเขาขึ้นมาให้แบบ อยู่ตรง ข้างบนที่สุดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ บิดหนังยางตรงนี้เข้ามา ปึ๊บ เห็นไหมคะ เข้ามาครึ่งหนึ่ง แล้วบิดหนังยาง ปึ๊บ บิดแล้วนะ เหมือนจับเขาไว้แค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เก็บหางที่เมื่อกี้มันเหลือ ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ รวบเขาเข้ามาใน หนังยาง แบบนี้ แล้วนี่ หุยบันใหญ่มาก แล้วก็ จากนี้นะคะ เราก็ค่อยๆม้วน ค่อยๆเก็บที่เขาหลุดออกมา แล้วก็ ใช้กิ๊บดำแบบนี้นะคะ ธรรมดา เก็บเขาเข้าไป ปึ๊บ นี่ แค่นี้เองแป๊บเดียว เรียบร้อยนะคะ ก็ <coughs> ยังไงนะคะ ใครที่ ให้ทำให้ดูก็ทำให้ดูแล้วนะคะ ก็ง่ายๆ หยิบหนังยางขึ้นมา ปุ๊บ ดึงเข้ามาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็บิดหนังยาง ม้วนผม ครอบ แล้วติดกิ๊บ แค่นี้นะคะ ไงก็ไปลองทำกันดูแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย